นั่งคุยกันก่อนไหมอะ
เอาสตาร์ทได้มามีเล็กน้อยครับ อ้าวคุณ เก่งอโซต้องที่หนึ่งนะที่หนึ่งถึงจะที่สามได้ ตอนนี้เป็นโกโก้ขึ้นมาครับตามมาด้วยแฟตนะครับ เก่งทามิยาเฟิร์ส โอ้โหความครับปีนลึก มาเป็นที่สุดท้ายเลย กุญแจหล่นครับกุญแจ ก็ยังเป็นมีที่สามให้ลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าที่สามเนี่ย คะแนนยังพลิกอยู่นะครับมีขึ้นมีลงกันทุกฮีทนะครับคะแนนไม่นิ่งนะครับ best lap นะครับ สิบหกจุดสองแปด โดยโกโก้นะครับ อันดับสองเป็นแฟลตนะครับตามโกโก้ สองจุดสาม วิครับ best lap ล่าสุดนะครับ สิบหก นะครับ ห้าเก้าเจ็ด โดยเก่งธมิยาครับเก่งเป็นอันดับสามนะครับตอนนี้ไล่แฟลตติดเลยนะครับ คือต้องที่หนึ่งครับสิบแต้มนี่ทำให้คะแนนมันกระโดดยาวมากเลยนะครับ หนึ่งนาทีกับสามสิบวิครับ best lap ล่าสุดครับ สิบหก สี่ห้าหนึ่งครับแหมโกหมีครับ ก็ยังแรงอยู่นะครับโกหมี
เก่งดีๆหน่อย
อันดับสองนะครับแฟดกับเก่งทามิยาครับ best lap ล่าสุดตอนนี้มี สิบหก สี่ห้าหนึ่ง ครับโกหมีนะครับ วิทนี่ปีนไม่ได้เหมือนกันนะครับปีนนี่เป็นกลิ้งนะครับ โอ้โหโกโก้นี่นำมาแล้วสองนาทีนะครับ สองนาทีปุ๊บโดดสักครั้งหนึ่งเอาเอา โกโก้นี่ขออย่างเดียวไม่คว่ำครับฮีตี้ผ่านๆนี่โอ้โหคว่ำเยอะมากครับ ก็เลยขับสบายสบายตอนนี้เก่งนะครับแซงแฟดขึ้นมาครับ มีล้นไหม ยังคุมลายอยู่นะครับ กิตอนนี้ก็ไล่เฟิร์สนะครับกินี่เจ็ดครับเฟิร์สนี่อันดับหกครับ อันดับสี่ตอนนี้เป็นโกหมีนะครับอันดับห้าวิทหกเฟิร์สนะครับเจ็ดกินะครับแปดเก่งเอสโซครับอ้าววิทครับ หายท้องไปครับ ออกมาไล่โกหมีครับแต่คนละรอบ สามนาทีกับสามสิบวิครับ เก่งอโศกไม่ไหว โอ้โหชิงที่สองนี่ไปเกี่ยวกันอีกนะครับหมายอย่างนี้โกโก้สบายครับนำยาวครับ อ้าวโกโก้หลุดไปนอกแท็กเอาแล้ว มาเดียวเดียวหลุดครับที่หนึ่งเปลี่ยนครับตอนนี้ ที่หนึ่งเปลี่ยนเป็นแฟลตครับ โกโก้นี่สองนาทีโดดทีสี่นาทีโดดอีกที ส้มเหี่ยวแล้วครับตอนนี้ โกโก้หลุดมาที่สี่ครับโอ้โหตอนนี้ยังไม่รู้ว่าที่สามจะเป็นใครนะครับ ทีนี้นี่ตัดสินกันเลยนะครับ โกโก้ฮีทนี้ยังไม่คว่ำนะครับเอาแต่โดดอย่างเดียวนะครับมาโดดสองทีทีแรกไม่ผ่านครับที่สองผ่านเลยครับ สี่นาทีสามสิบวิครับเบสแลบล่าสุดนะครับ สิบหกสองห้าศูนย์นะครับโดยวิทย์นะครับ กิก็แซงเฟิร์สขึ้นมานะครับกิตอนนี้มาอยู่ที่สี่ครับเฟิร์สมาเป็นที่ห้านะครับ อ้าวกิหมุนไปครับ แฟลตยังนำอยู่ครับตอนนี้โกโก้ขึ้นมาที่สองครับ เก่งมาที่สามนะครับวิทย์มายังอยู่ที่หกอยู่ครับ อ้าวปีนปุ๊บมาเหมือนเดิมเลยครับถ้าปีนนี่หนังฉายซ้ำเลยนะครับ โอ้โหครับ เฟิร์สนี่ เข้าไม่ได้ครับลายนี้ครับออกไปนอกสุดเลยนะครับ ที่นี่ยังเป็นแฟลตอยู่นะครับนำโกโก้อยู่ สองจุดหก วิครับ อ๋อแฟลตไปหมุนไปเกี่ยวกันกับเฟิร์สครับมาแล้วครับโกโก้มาแล้ว และโกโก้ไล่นี่น่าดูนะครับ หนึ่งสองมาแล้วครับหนึ่งสองออกทางตรงครับ อันดับสามเป็นเก่งทามิยาครับ หกนาทีผ่านครับ เรียกว่าถ้าหนึ่งสองเกี่ยวกันเมื่อไหร่นี่เก่งรออยู่เลยนะครับ โกหมีจอดดูซะแล้วนะครับ ยังไล่กันอยู่นะครับมีช่องไม่มีช่องไม่ไม่มีนะครับ เพราะว่าเฟิร์สนี่ปิดมิดเลยนะครับ ครับเกี่ยวในแล้วพลาดนะครับ พอพลาดปุ๊บมาเลยนะครับเก่งทามิยารออยู่เลยนะครับ อ้าวโอ้โหพลาดเองนะครับเป็นรถของแฟดนะครับบินมาเฉย เป็นโกโก้มาที่หนึ่งครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ โอ้โหพลิกตลอดนะครับ เอาอีกแล้วนะครับมารถของ แฟดนะครับ มาพลาดเอาในช่วง สองนาทีสุดท้ายนี่พลาดเยอะเลยนะครับ ตกมาเป็น ที่สามเลยนะครับ ที่สามนี่จะมีแค่แปดแต้มนะครับจะไม่พอนะครับ สุดท้ายนี่มันต้องการสิบแต้มนะครับถึงจะไปไกลเลยนะครับ ยี่สิบวิสุดท้ายครับ สิบวิแล้วครับ
เซ็งอย่างแรง
มาแล้วนะครับแฟด finish นะครับมาดูหนึ่งกับสองครับจะมีอะไรผิดพลาดพลิกอะไรไหม นิ่งๆเข้ามาครับสิบแต้มนะครับมาโกโก้ finish ทุกคันครับ